โอ้บรรยากาศนี้ช่างเหมาะกับการตกปลาซะเหลือเกินอุ้ย โอ้มาแล้วโอ้มันมาแล้วโอ้มันมาอย่างไม่ทันได้คาดคิดโอ้ my god มาแล้ว ขึ้นมา โอ้ซูมแบบนี้แปลว่าใกล้แล้วใช่ไหมใกล้จะได้ปลาแล้วใช่ไหม เอ้ายังไม่เสร็จอีกเหรอ อีกนิดเดียว เสร็จแล้ว โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Project Slayer นะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการหาเงินนะครับ ด้วยการตกปลานะครับซึ่งวิธีนี้ค่อนข้างที่จะเป็นวิธีที่ต้องแบบ ต้องขยันพอสมควรนะครับถึงจะได้เงินมาใช้นะฮะในแต่ละรอบนะครับแต่ผมการันตีเลยครับว่าเงินในกระเป๋าเราจะไม่เหลือ0 บาทอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราจะพาทุกคนไปสถานที่ที่มีเบ็ดตกปลาขายให้เรานะฮะ ซึ่งก่อนที่จะไปซื้อเบ็ดตกปลานะครับผมก็ขอแนะนำขั้นต่ำนะครับให้เตรียมไป 2,500 เยนนะฮะก็เพราะว่าเบ็ดตกปลานี้จะมีราคาอยู่ที่ 2,500 นะครับโอเคสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเข้าเกมมานะครับก็มาคุยกับเจ้าม้าตัวนี้นะครับแล้วก็วาร์ปไปที่อุชุมารุวิลเลจได้เลยนะซึ่งก่อนเราจะวาร์ปนะครับเราก็ต้องมาปลดล็อกตรงแผนที่นี้ก่อนนะครับที่เขาให้แผนที่มานะครับซึ่งเราจะปลดล็อกฟรีนะครับมี2แต้มนะครับก็เอาไปเลือกปลดล็อกได้ครับตรงอุชุมารุวิลเลจนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเดินไปนะแต่สำหรับใครที่จะเดินไปนะครับก่อนที่จะเดินไปนะครับผมก็มี quest แนะนำนะครับให้รับ quest นี้มาด้วยนะครับซึ่งเป็น quest ที่จะได้เงินนะครับนั่นก็คือแบบว่าขนเกวียนไปส่งของนั่นเองนะฮะ ก็จะได้เงินก่อนที่จะไปถึงสถานที่ที่นัดหมายด้วยครับสำหรับใครที่ไม่มีตังค์นะนี่ก็มาตามผมได้เลยนะครับไปตามสถานที่ที่เขากำหนดให้เราเลยนะครับ โอเคครับหลังจากเราส่งของเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับ พอมาถึงจุดหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับตามที่ผมวิ่งมานะครับนี่ก็ตรงมาตรงนี้ได้เลยนะครับพอตรงเข้าตรงหมู่บ้านมาเราก็เลี้ยวขวามาได้เลยนะครับ ซึ่งราคาเบ็ดตกปลาจะอยู่ที่ 2,500 นะครับพอเพื่อนๆเก็บเงินครบ 2,500 เสร็จแล้วนะครับผมก็รีบแนะนำให้มาหมู่บ้านอุชุมารุวิลเลจนะครับเพื่อที่มาแลกเบ็ดตกปลานะครับเพื่อไปหาเงินนะครับผมแนะนำนะครับว่าเป็นวิธีการหาเงินที่ง่ายมากๆเลยแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยโอเคครับแล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผมตกปลาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับเราจะมาดูกันว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่จากการตกปลาในครึ่งชั่วโมงนะครับไปเราไปดูกันเลย โอเคครับก็หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะมาขายปลากันนะครับทั้งหมดที่เราตกได้นะครับเราจะมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ โอ้ตั้ง 10,440 บาทเลยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะโอเคครับก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของผมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ